ยังทุกข์ใจอยู่เรื่องพลัดพรากจากลา
อ๋อ อ๋อไม่ต้องทุกข์ใจหรอกนะ ก็เป็นธรรมดา
สามีนภันเพิ่งเสียไป
เหรอ
4 เดือนค่ะ
เขาเหมือนกับเขาเปลี่ยน ร่างใหม่
จ้ะ
เปลี่ยนบ้านใหม่อะไรเงี้ยนะ คนเราก็เป็นธรรมดานะเกิดแก่เจ็บตายอะไรเงี้ยก็เป็นธรรมดา เขาก็ ไปตามกรรมนะ ก็ไปสั่งสมบุญบารมีต่อ นะ ก็ เหลือแต่เราอะเราก็ต้อง รักษา ตัวเราให้ดีนะรักษาสุขภาพให้ดีแล้วสั่งสมบุญบารมีคนตายแล้วเขาก็จบละนะเขาก็จบละ เขาก็ไปเกิดใหม่ ก็เหลือแต่คนเป็นๆนะคนเป็นๆเราก็อดทนต่อไปนะ เราก็ต้องทำงานอะไรทำความดี ดีแล้วรักษาสุขภาพให้แข็งแรง
เป็นเพื่อนลูกเป็นเพื่อนหลาน
จ้ะไม่ต้องไปโศกเศร้าเสียใจ